แม่ชอบที่สุดกับเลขวิ่งแม่จ้ะ
วิ่งน่ะนะหนึ่ง
วิ่งหนึ่ง
วิ่งหนึ่ง
มักที่สุด
ครับ
วันนี้คิดว่าหนึ่งมาเนาะ
แต่ว่าสามตัวนั่นเอาทั้งเอาหกเอาเก้าใส่กับกลับหัวกับหางมันนั่นล่ะเพราะว่ามันเคยเป็นของพวกนี้
สามตัวเอาหกเอาหกเอาหกใส่เอาเก้าใส่
เออ เออ
หมายความว่ากลับ
เป็น 319 316ก็ซ้ำเลขตัวเดียวกันนั่นล่ะ
จ้ะแม่
ตีลังกาไว้พอ
เออตีลังกาไว้พร้อม
319 316
ครับ
เออ
แต่ว่าเลขดวงดาวอีหยังมันตรงกันพอดีแม่นบ่แม่
ตรงกันพอดีเมิด ตรงกันกับของเพิ่นแต่ว่ายายบ่ทันเห็นของเพิ่นยายบ่ทันได้ออกไป
จ้ะ จ้ะแม่
แต่นี่
อ๋อเป็นเด็กของยายเองอันนี้
เป็นเลขยายเองแต่ยายได้ยินจาก
ครับ
พวกเขาเล่นเฟซเล่นไลน์อันนี้
ครับ
ว่ามันตรงกันกับของอาจารย์
เออ ว่าไอ้เลขเจ้ากับเลขไอ้อาจารย์น็อตกันเดียวกันนั่นแหละเพิ่นว่าเอ้าข้อยบ่ทันได้เห็นเด้อข้อยบ่ได้ออกไปตลาดจักเทื่อ
อืม ครับ
ตอนเว้าให้เขาฟังนี่บ่ได้รู้เด้ว่ามันตรง
เด้อว่าซั่น เออเออ
เนาะ
ข้อยบ่ได้ตรงเด้อข้อยไปเอาเลขข้อยไปเอาอยู่หน้าสบคพุ่นดิข้อยบ่ได้ไปเอาอยู่ไอ้นั่นเด้
เลข ได้แล้วเราก็บ่ได้เล่นเฟซเล่นไลน์เราบ่จักเนาะ
เออ บ่ฮู้แต่ว่านี่เลขข้อยข้อยว่า
<laughs>
ข้อยสิเอาหนังสือมาถ่ายจะเบิ่งก็ได้ว่านะ
ก็ยาย
ฝันว่าคนรุ่นไอ้บุญธรรมนี่
ครับ
เอาบักม่วงมาสู่กินเท่านี้ล่ะ
เอาฟัง
ต่อไปบ่ได้แล้วมันสะดุ้งก่อน
หมายความว่าเจ้าฝันอยู่แม่นบ่นี่
ฝันเท่านี้ล่ะ
ฝันว่า
คนรุ่นบุญธรรมนี่ผู้ชายพร้อม
ผู้ชาย
ถือจานบักม่วงมาให้กิน
ซื้อจานมะม่วง มาให้กิน
เออ
มันแปลว่าจั่งใดล่ะบัดนี้คุณแม่
เอาเขาคนถามว่าคนเอาของไม่กินมันได้อันนี้จ้ะ
มันจะไม่โศก
มันสิมีโชคจ้ะ
อ๋อ
ถ้าคนเอาของมาให้กิน
เอาของมาให้กิน มันสิมีโชค
คุณจะมีโชค เจ้าได้กิน
ยายแน่ใจอยู่เออแต่ว่าก็ยายบ่ทันได้ว่าสิเอาตัวใดแต่ยายแน่ใจ
ฟันในจักมือเหรอยาย
ฝันหลังมือออก
โอ้ฟันต่อหางเลข
รุ่นบุญธรรมเลย
ฝันต่อหางเลข
เออ
โอ้เป็นผู้ชายเนาะยาย
เป็นผู้ชายรุ่นบุญธรรมนี่ซื้อบักม่วง ฝานแล้วก็ปรุงเรียบร้อย
เนี่ย
เพิ่นก็กินมานำเพิ่นก็กินเพิ่นว่ายายยายมากินบักม่วงนี่แซ่บขนาดเพิ่นว่า
แซ่บขนาด
ก็เออก็ตักกินนำเพิ่นอยู่ดอกคำสองคำก็สะดุ้ง
ขอให้ผมจะโชคดี
เท่านี้ล่ะบ่ได้ต่อหยังอีกเลยแล้วบ่ได้เว้าสู่ไปฟังพร้อม
โอ้
ครับ
บ่ทันได้เว้าได้เล่าใส่
เออ เออ
ถ้าแม่นว่าเฮาตีนี่เฮาตีเป็นเลขบ่นี่ฝันแบบนี้
โอ้ย ฮะ
เฮาตีบ่
บ่ตีเลยยายบ่ตีเลย
บ่ตีเอาแล้วยายให้เอาตัวใดบัดนี้
ฮะ
เอาตัวใด
ตีว่ามีโชคอย่างเดียว
ตีว่ามีโชคอย่างเดียวเจ้าของต้องได้เพราะว่าเจ้าของเคยฝันแล้ว
เฮาสิเอาโชคจากตัวใดบัดนี้ยาย
ถ้าเอาก็เป็นเลขหกนี่ดิผู้ชายหกเด้
โอ้
ก็ซั่นยายสิบอกให้ตัวกลับหัวจากเก้ามาลงเป็นหกบ่
อ๋อที่ยายบอกว่าอันคำว่ามีโชคก็คือผู้ชายนี่เป็นหก
ให้กลับไว้ เออ
หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกัน
ยายก็ยังบอกอยู่แต่ว่าอย่าให้บอกแปลนหลายแหมจะกีดเนี่ยแหม
<laughs> อย่าให้แปล
ก็ซั่นสิบอกให้กลับหัวกลับหางบ่
โอ้ที่ไปที่มาคือตัวนี้
เออเออ
361 961
ถือจานบักม่วงฝันย่ำเรียบร้อยปรุงมาโอ้ยกินอยู่ผาบบ่ามายายมากินแซ่บยายแซ่บอะน่ะรุ่นเดียวกับบุญธรรมเนี่ยผู้ชายคนนั้น
บัดนี้อีแม่ก็เลยมั่นใจว่าจะได้ก็ต้องถือเลข
เออแต่สิถึกเลขจังใดก็บ่ฮู้แต่ว่าคำเจ้าของน่ะบ่ทันได้ได้เลขว่ามักตัวใดน่ะนะมักแต่สิบอกนั่นล่ะแต่ลอตเตอรี่แม่ก็บ่ได้ดึงเด้
ทั้งๆที่ยังบ่ได้เลข
เออ
เพราะว่าอันนี้คือฝันต่อหางเลข
เออ
บัดนี้อีแม่บอกเจ้ตังมื้อนี้นั่นว่าเลขอีแม่ให้สามตัวเอาเว้าสู่
เออ
FC ฟังแหน่สามตัวเมื่อกี้
เออ มันเป็น 1319 กลับหัวเป็น 316 เอาหนึ่งน่ะไว้กลาง
ครับ 316
31
สามอยู่หน้า
319
316 319
เออ ถ้าว่าบางคนเขาสิเล่นทุกประตูเลยมันบ่มีปัญหา
ครับ
แต่ว่าเฮาก็จับหมุนเอาคันผู้
เออ
คุณยายมันตีร่างกายพร้อมเลข
ใดทุนหลาย
ตีลังกา
6เป็นเลขเก้า
ถ้าแม่นว่าจับคู่มันก็จะเป็นไอ้3113
กลับให้พร้อม
เออ
3663
เออ
แล้วก็1661
เออ มันก็อยู่ในสูตรเออ
แต่ว่าก็อย่าลืมกลับเนาะแม่เนาะเก้ากับหกตัวเดียวกัน
เออ อย่าลืมกันนะเออมัน กันตัวเดียวกัน
ให้หมุนเอา
เออ ให้หมุนเอาปากไปจังได๋จังได๋กูก็ได้ แต่กูสิได้แบบใดน่ะบ่ฮู้แต่ได้แน่นอนเออ
<laughs> จังไดก็ได้ จังไดก็ได้
จังได้ก็ได้อีแม่ว่า
ไอ้แตะก่อนนี่ก็
โชคมาแน่นอนเนาะแม่เนาะ
ช่วงหลังสุดที่ถือไอ้สามโตนะก็
ครับ
ค่ะ
ฝันว่าไอ้เก็บพรนี่ล่ะเอาบักอินทผลัมมาให้กิน
อืมจำได้อยู่
กินเข้าไปแล้วยังจะจำไอ้ยังไอ้เจ้าแม่อินไอ้พรว่าเฮ้ยเอาอินทผลัมมาให้ก็จะมันแกนให้บ่มีแขวหย่ำอยู่
<laughs>
<laughs> แต่17 71 79 97
อืม
70 07
ตัวเลขขายดีบ่แม่
เออ เลขไอ้ที่อายุคนตายก็69ก็เมิด69 90กลับกันเลย
ครับ
แล้วเขาก็เพิ่มอายุให้แล้วเด้
อืม
ต้นก็เป็น70ก็เมิด
อืม
เลขหลักเก้าเฮาเหลือแค่96
70
98เลขชุดได้นี่99 ก็เมิด
ครับ
เลขใบก็เหลือ9 96 93 90แค่นี้เหลือเลข4ใบ อันนี้ได้เลข6ใบเราบ่ได้เป็นหยังเราเป็นเบาหวานตาย
บ่ครับ
เออญาติพี่น้อง
เป็นญาติญาติบ่
ญาติฝ่ายผัวฝ่ายไอ้พลอยนี่มันคนไอ้น้องสาวเขาซื้อยูวารี่ไอ้ที่ว่าไอ้ขายประกันน่ะ
ครับ ครับ
อยู่บ้านใหญ่นะนี่อ้ายเขาอ้ายใหญ่อันนี้น้องหล่า
รับมาจากมือน่ะ
รับมาเมื่อวานติดป่านนี้ก็ว่าท่านได้แล้ว
อ๋อ ติดไม่ให้เซ็ตอยู่
เด็ดแล้วติดเสร็จแล้วก็ไปก็ตื่นขึ้นมาก็ไปกินไปท่านก็เพิ่นก็ขายอยู่หันเลย
อืม
อ๋อขายอยู่งานเลย
จนเพิ่นเผาแล้วเออ แล้วก็
ครับ
เผาไอ้เพิ่นเผาแล้วก็จังกลับมาว่าขายอยู่วัดอีกเทื่อนึง
ครับ
ยังบ่ฮู้เลยว่าเลขอาจารย์มาตัวใดบ่ฮู้เด้อแต่ว่าได้ยินเขาว่าหลักเก้าให้วิ่งเก้า
อืมบ่
91 92 96 95ไอ้พวกนี้แหละจะกินบ่กินบ่ฮู้
อืม
ครับ
ค่ะแม่
เพราะว่าแม่บ่ได้ออกไปได้มื้อนี้ตั้งแต่วันที่29แม่หมด 29ก็เพิ่งแม่ไปเอาเลขเมื่อวานวันที่หาเท่านี้ล่ะแล้วก็แม่
อืม ค่ะ เฮาจับเลขมาใส่กันแม่นบ่แม่
เออ แต่ว่าถ้าว่าเป็นสามตัวแม่มัก319
319
เออ
อืม
แต่สิเอาหัวขึ้นก็ได้ เอาหัวกลับหัวมาเป็นหกก็ได้เก้ากับหกนี่
ค่ะ 319จดปักเลขอีแม่ไว้ก่อนนะคะท่านผู้ชม
จะว่าโอ้ยบุญล้นทับสองงวดก็พอได้ต่ออายุ
อีแม่ได้หลายอยู่บ่บังหัน
ได้หยังกับใบเดียวกับ3,000กว่าบาทหนึ่งแต่ว่าอันนี้มันหักแพงหัก80
<laughs>
บาทเด้อ
บ่
อันนี้หัก60 บาทสามตัวนะ
อืม
ไอ้ธ.ก.ส.
จ้ะแม่
แพงกับสร้างมันของไอ้ดีกว่าเนี่ย
บ่เป็นหยังใครก็บ่ถูก
มันได้ต่ออายุเออใครก็บ่ถือแล้วบัดเลขเจ้าของบ่ได้ว่ามักเขาขอเขาบอกว่าเขาบ่อยากได้หลาย
จ้ะแม่เอางวดนี้อีแม่ให้วิ่งหยังเกาะ
ให้วิ่งหนึ่ง
ให้วิ่งหนึ่ง
เออ
วิ่งหนึ่งเม็ดเดียว
เออ
ตัวเดียวโคโลนี่บ่ค่ะ
แม่น
บัดนี้จับคู่
316
316
กับ กับ319เด้กลับหัวมันเด้มันก็เลขตัวเดียวกันนะ
319
ตารางอันแม่มัก0อยู่แต่ว่าถ้าสิเอา29กับ 09คือเก่า
อ๋อ ล่างนี่มักศูนย์
แต่ว่าสิเอา2ใส่29กับ09
อ๋อ
316กับยังก็แม่
กับไอ้เอากลับหัวมันขึ้นเป็นเลข9กลับหัวกลับหางมันขึ้นในเลขตัวเดียวกันนั่นล่ะ
316กับ 319ล่างนี่มักศูนย์แต่ว่าจับคู่นี่บ่มีศูนย์หนูงง
อ๋อ
มีเด้เป็น09กับไอ้29 เด้
อ๋อ 09
เท่านั้นเด้ เอาน้อยๆ
กับ 29อ๋อ
มันมีสิทธิ์เข้ากว่าเด้
ครับ
แม่น
มีสิทธิ์เข้ากว่า
มันจะบ่เปลืองทุนเนาะแม่เนาะ
อย่าเอาหลาย อย่าเอาหลายเนาะ
เอาเท่านี้
มันเปลืองเงิน
ดีแต่เดี๋ยวนี้แม่บ่ค่อยเล่นใต้ดินเพราะว่าแม่หนึ่งห่วงย้านเลขบ่หมด
ครับ 29กับ09สองตัว
เท่านั้นล่ะ หมดเด้อยู่นี่ก็หมดเด้29ก็เด้
ครับ
เอ้าบ่แม่
เลขบ้านคนตาย
โอ้เขาเจ้าเอาอยู่นี่แม่นบ่
เขาเจ้าเอาอยู่หันลูกเขาอะไรเอา
เขาเจ้าก็เอาแล้วเจ้าของบ้านเขาก็เหมาหมดแล้วเนาะเพราะว่าเขาเจ้าก็สิซื้ออายุแหน่เลขบ้านแหน่
แล้วก็ไอ้ 69 แน่ก็พอแต่ว่าเขาเพิ่มให้เป็น70
จ้ะแม่
เลขหมดหลายเลยเด้จังว่าได้ทอนเข้า ก็จะไม่
โน่น
แฮ่งหมดหลายแฮ่งดีเพราะว่าเมื่อยอยากพักผ่อนมันปวด อันนี้
จะให้อันนั้นนะแม่ปวดเข่าเนาะอายุหลายแล้วเนาะ
อยากพักผ่อน แต่เจ้าของต้องไปตรงนี้
มันก็ธรรมดานะคะ ไปหาขายลอตเตอรี่พี่น้อง เอาพี่น้องคะสำหรับผู้ใดที่ให้แอดมาตามตัวเลขของคุณยายพินงวดที่ผ่านมาว่าให้มาตามอยู่มันมาบ่ทันพี่น้องมันค่ำมันอากาศสีหนาวๆพร้อมมืดแล้วรถอยากนอนย่านเกรงใจพ่อบ่แม่นหยังดอกค่ะมาค่ำก็ย่านอยากนอน
มันมาบ่ทัน โอ้ย บ่นอนเด้อบ่ถึงเวลาเพียงแต่ปิดบ้านซื่อๆย้านคน้
โอ ถ้าเฮารู้จักกันก็คุยกันได้อยู่เนาะ
ได้แต่ว่าเดี๋ยวจักหน่อยนี่ก็ถ้าเจ๊ตังบ่มาก็อาบน้ำแล้วก็กับข้าว
เข้าห้องรอ
ไอ้กับข้าวคนเข้าไปในเรือนปิดเปิดไฟตัวนี้ถิ่มมาไว้ก็ปิดทั้งๆที่พู้น
จ้ะแม่
2-3 ทุ่มพู้น กันคน
อันตรายนะครับเนาะ
กันอะไร
สรุปตัวเลขของคุณยายเนาะค่ะเนาะ
ครับ อยู่โดดๆเดียวๆ
น้อยๆเท่านั้นล่ะ
วิ่งหนึ่งเนาะแม่เนาะ316กับ319ถ้าเป็นเลขล่างนี่มักศูนย์
มัก0แต่ใส่92กับ02 090 09กลับกันไปเลย
0990 2992บ่แม่
ตอนนี้ล่ะ
บ่เอาหลายเพิ่นว่าเอาน้อยๆ
เพิ่นว่าบ่เอาหลายดอก
เอาน้อยๆแขนๆว่าซั่น
เพราะว่าพวกนี้เขาก็บ่ได้รำไรนำ
ผู้ชม ค่ะแม่
ต่างคนต่างอยู่บ่ได้ซังกันดอกแต่ว่าเขาผัวมันเลวก็อยู่แต่มันผัวเขา
ก็ธรรมดาเนาะแม่ค่ำมากกะภารกิจไผมันเนาะจ้ะเนาะ
แม่น แม่น
พักผ่อนพร้อมเนาะแม่เนาะ
พักผ่อนพร้อมเดี๋ยวก็ปิดอีกได้ตั้ง3มื้อมื้ออื่นก็อาทิตย์แล้ววันจันทร์ก็จักกี่ชุด
จ้ะ
ดีที่ว่ามีงานนี่รองรับไอ้มื้อแรกนะ
จ้า
ถ้ามื้อแรกตรงวันอาทิตย์วันเสาร์ยาย โอ้ย ท้อ
บ่
ได้อย่างมาก
โอ้ คนบ่มาธนาคารบ่ครับ
เจ้า บ่ไปขายอยู่ตำหนักอาจารย์เฮ้ยอาจารย์
ไปแล้ว
ไกลนะครับเนาะ
ไปลองไปแล้ว ไปแล้ว ไกลก็ไปแล้ว แต่ว่าถ้าบ่มีเลขเขามักเขาก็บ่เอา
โอ้
ก็เกียงนี่มันสั่งเลขชุดห้าใบนี่มาโดยเฉพาะเลยเด้ แต่ละ 50-60 ชุด สั่งเลขของเพิ่นมานั่น
ค่ะ